อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง ม่วนชีวิตคนไตยต่างแดนนะครับ จะมากินเห็ดนะฮะอันนี้คือเป็นเห็ดมกนะฮะวันรู้วันเล่าเขาเรียกเห็ดมกเนาะประเทศไทยเขาเรียกเห็ดเพาะหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมันคนละอย่างมวลว่า อันนี้เปลือกมันจะไม่แข็งนะครับ เราก็กินกับน้ำพริกถั่วเน่าครับมาน้องแซ่บๆน้ำกัน อันนี้ก็ แกงกระดูกหมูใส่ ใส่อีดอกอีดอกเมื่อวานที่หามานะครับมานะครับแซ่บๆกินกับข้าวสวยเดี๋ยวมนจะ ลองกินให้ดูก่อนนะครับนี่อันนี้คือเห็ดเพาะเนาะ
ไม่เขียนนะ
เออเนี่ยแล้วก็มีป้ามาให้มามากินด้วยนะครับเพราะว่าป้าก็อยู่คนเดียวเนาะมนก็เรียกมากินด้วย เพราะว่ามีกับข้าวแบบพิเศษนิดนึง นะครับเห็ด เห็ดออกมาใหม่ๆแซ่บๆครับ อย่างข้าวสวยของที่เราใช้มือนะ อืม จะมีเห็ดถ่านด้วย เห็ดถ่านนะคือมันจะล้ำๆนะฮะอันนี้สุกแล้วเนาะ นะครับเห็ดถ่านก็ลำปีนนะ กินแล้วเผ็ดหัวหน้าแซ่บครับ กินเยอะๆประมาณน้ำๆนะ อืม เห็ดถ่านนะฮะแต่ไม่ไม่ได้เน่านะครับเห็ดมันเป็นแบบนี้เองเนาะ อืม กินกับลักซู อร่อยมาก อืม ข้าวหลกหมู อืม เอาไก่ที่ชูมาประมาณ
พังก็หน่อย
แกงน้ำวกใส่ หมู อร่อยมากจริง ตั้งแต่ก็จะมี จะมีไฟนะฮะ ตั้งแต่ก็นั่นคือกินในห้องครัวครับ เห็นแล้วเนี่ยหากินยากนะครับแต่ว่า ไม่ยากหรอกเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นออก หาไม่ค่อยได้เยอะ อืมอร่อย ถั่วเน่าคั่ว อืม มันเปรี้ยวแล้ว อืม แล้วพรุ่งนี้จะไปหาอีกนะครับเห็ดถ่าน ของหวานน้ำหมัด อืมของหวานอร่อย บางที แกอยู่คนเดียว ที่เกียจทำกับข้าวนะมนก็ตักไปให้ แกงบุกก็แซ่บครับเปื่อยๆ ข้าวแกงอีดอก อืม เห็ดเพาะที่ประเทศไทยเปลือกมันจะแข็งๆหน่อยเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่แพงครับมันมันจะไม่แข็ง มันนิ่มๆ อืม นี่สองสี น่าสีดำหน่อย เห็ดข้าวแข็ง น่าเป็นเห็ดข้าวเผือกขาวๆ อืม อืมหมก อืม แกงเนี่ยมนก็จะใส่กระเทียมไปทางหัวนะฮะ กระเทียมใหม่ๆว่านมนเลย อือฮึ เดี๋ยว อืมแล้วแบบ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเห็ด เห็ดอะไรนะเห็ดตับเต่าอะไรอ่ะอ๋อเห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง มันจะดุนๆนิดนึง อืม ครับ ถั่วเน่าคั่วนานๆกินปองอร่อยนะ อืม อืม กินเห็ดได้ฉาใจนะครับมาบ้านครั้งนี้ ไม่ต้องซื้อเลย มันคือพวกฮาเลตเราตามปาก อืมอร่อย หวาน
หวานเลย
เห็ดมันนี้มันจะมีรสชาติแบบ หอมหอม หอมหอม มีรสชาติโดยเฉพาะตัว อืม เห็ดถ่านก็อร่อย อันนี้เห็ดเอาไปแกงใส่ผัก หรือว่าเอามาผัด ผัดแบบคนไปคนมาผัดแบบ ข้าวๆก็อร่อยมากเห็ดนะ จะกรอบมากครับ อืม
ป่วยมันกดสั่งเขานะ
เนื้ออ่อนๆ อืมอร่อย อืม ถั่วเน่าคั่วอร่อย น้ำพริกคั่วน้ำพริกถั่วเน่าคั่ว น่า ป้าก็กินข้าวซึ่งบันนะฮะเนี่ยอร่อยใช่ป่ะ <laughs> โอเคครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมนชีวิตคนไตหลังแดนก็จะจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนชีวิตคนไตหลังแดนนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกการติดตามครับ